ก็ สวัสดีพี่น้องยามมื้อเช้าขณะนี้เวลาก็ประมาณ สิบโมงครึ่ง มื้อนี้ออกมา มีเซียน สิดเบียดอยู่หลายแล้วบ่เรือสามลำสี่ลำ หลายลำอยู่เออ บ่ออกดอกแต่ว่าเสียงมันเข้าอยู่เออ เออนี่ของฝากเพิ่นนี่มาตั้งงาน มาตั้งงาน มื้อนี้ก็ เงียกันเก่าแล้วพี่น้องนี่สูตร เออชาวนามิวสิกแต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้เอาย่างไก่มันนะพี่น้องจักสิได้บ่ได้ทุกมื้อนะเอาของมามันอันน้อยมันเอาของยาก แต่ว่ามื้อนี้เปลี่ยนย่างไก่มาหมานบ่บ่เนี่ยทุกมื้อนี้ เอา เอาพี่น้องต่อไปเนาะ เดี๋ยวจะมื้อแลงค่อยบอกกันอีกเทื่อนึง เออ สวัสดีพี่น้องเออ ได้แล้วตัวแรกแหกมันใส่ย่างไก่นั่นนั่นน่ะ เออใส่ย่างไก่เนาะพี่น้องเด้อมันโอ้ใครอยู่มื้อนี้ก็ประเดิมตัวแรกตัวงาม เออพี่น้องมาแล้วนะตัวนี้สมควรอยู่ตัวนี้อ่าสมควร มื้อนี้ก็ว่าก็เหลือเสี้ยนอยู่บ่หลายดอกเพราะมันไปแล้วลำหนึ่งแล้ว ทนพิษบาดแผลบ่ไหวเอานี่นี่ครับพี่น้อง โอ้บ่ได้ถ่ายตอนอัดให้พี่น้องเบิ่งนะ อันนี้ก็ตะเวนคำเลยเด้อพี่น้องเออมื้อนี้ เหลือเสี้ยนอยู่ผู้หนึงนะเหลือเสี้ยนอยู่ผู้หนึง เออบางหันก็เสี้ยนหลายๆก็เขาเมื่อบ่แล้วนะครับมื้อนี้ถือกลุ่มมื้อนี้พี่น้อง ถือกลุ่มถือกตุ่มอยู่จุ่มเดียวเลยพี่น้องจนมุ้ยมองสิย้อนเบ็ดนะ มื้อนี้ปลาก็ บ่ได้ปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าก็ ก็ได้อยู่แน่อยู่แต่บ่คือเก่านะ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าได้ซ้ำเก่าบ่พี่น้องแต่ว่าก็บ่ค่อยได้ดึงปานใด นะ เพราะว่ามื้อนี้มันบ่ค่อยมีหม่องย่อนเนาะพี่น้อง ปลาก็กินห่างๆนะพี่น้องต้องอาศัยจังหวะ โยกบ้าง เออ โยกบ้างลากบ้าง มันก็ บ่ได้ <coughs> บ่ได้ ตั้งกล้องบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมาให้พี่น้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะ เออ นี่ก็ ก็ปลามัน ตอดเสียงห่างในห้องก็ ยกขึ้นนิดนึงแล้วก็หมุนลากเข้ามา ยกขึ้นนิดนึง ลากเข้ามานี่ก็ ยกขึ้นนะพี่น้องยกขึ้นเออยกขึ้นแล้วก็ ยกขึ้นแล้วก็ลากเข้ามา ลากเข้ามา เข้ามา ถ้าปลามันอยู่บริเวณนี้เหยื่อห้องมันขยับนะพี่น้องเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ พ่อลอยปลามันมา ตอด บางเทื่อมันก็ บางเทื่อมันก็เข้า บางเทื่อมันก็บ่เข้านะพี่น้อง ก็บ่แม่นว่ามันจะได้ทุกเหยื่อนะแต่ว่าก็ แต่ว่าก็พอเฮ็ดอยู่ ดีกว่าจะแช่ไว้โดนๆนะแช่ไว้โดนๆมันก็อาจจะ มันก็อาจจะบ่ค่อยกินปานใด มันลากมันเข้ามาพี่น้อง ยกลากล่อ ล่อมันนะว่าไงล่อมัน พอตอนโดนมันก็ พอตอนโดนมันก็ตึ๊บอืม ตอนนี้ก็บ่ตึบให้เบิ่งเลย โอ้พี่น้อง โอ้ ขึ้นมาบ่ขึ้นมาบ่ โอ้ โอ้ยพี่น้องมาแล้วเป็นไงบุบุอ่ะ ปึ๊บอ่าพี่น้อง มาแล้วตัวปลาหนึ่งตัว ก็ สำหรับการ ตกปลาเนาะพี่น้องน้ำนิ่งเออ โอ้เดี๋ยวมันก็ <coughs> สำหรับการตกปลากดน้ำนิ่งนะพี่น้องมันก็สิบ่คือ ตกปลาน้ำไหลเนาะพี่น้องนี่ก็น้ำนิ่งนะพี่น้องก็บ่ค่อยไหล เราจะต้อง ใส่เทคนิคจักหน่อยนะเพื่อล่อให้มันออกจาก เออเพื่อล่อให้มันออกจากเหอะหรือว่าเงาไม้เงาไหลนะพี่น้องเพราะว่าปลาย่ำนี่เขาเอิ้นปลาเขาวัง เออปลาเขาวัง ปลามันจะอยู่ต่ำ ขอนไม้เออขอนไม้หรือเหอะไม้ที่มีเหอะมีหยัง เราก็ต้องใส่เทคนิคนะพี่น้องโดยการโยก โยกเออ โยกให้ตะกั่วเฮาเคลื่อน ให้ตะกั่วเฮาเคลื่อน ให้ตะกั่วเฮาเคลื่อนเฮาก็ ตึง <coughs> ตึง เออตึง ตึงลงไปเออให้สายเอ็นเขาตึงอยู่ตลอดนะพี่น้องคือโยกให้ตะกั่ว เหยื่อเฮาน่ะมัน ขยับให้ขยับพี่น้องเหยื่อเฮาขยับขยับอยู่เรื่อย คล้ายๆกับคือน้ำไหลนี่แหละเฮาก็เฮ็ดขยับคือหลอกล่อเขาอะ บางเทื่อบางเทื่อเฮาโยกสิมันสวนตับลงก็มีแล้วพี่น้องท่านี้ก็ ซึ่งมื้อนี้ปลาตรงนี้มันก็อาจจะบ่ค่อยมีหลายนะเพราะว่ามื้อนี้โดนโดนลุ่มมื้อนี้โดนลุ่ม <laughs> โดนลุ่มนะพี่น้อง อ่ะ ลองมึงเด้อพี่น้องเด้อเทคนิคเล็กๆน้อยๆเออ นั่นพี่น้องเอาแล้วพี่น้อง ถือบ่อยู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 ่พี่น้องเดี๋ยวเอาก่อนเอาขึ้นก่อน อุ๊บเอ้ยเอ้ยเห็นบ่พี่น้องอู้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 ตัวตัวปลาพี่น้องเออเห็นบ่พี่น้อง น้องโอ้เบิ่งนะพี่น้อง เนี่ยการโยกหลอกล่อเขานะพี่น้อง หลอกล่อเขาเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนี่ย นี่แหละ โอ้อย่าเด้อปักมือเลย ปักมือเก็บเด้อ เป็นการหลอกล่อนะพี่น้องโยก โยกให้เหยื่อเขาขยับนะเพราะว่าน้ำเขานิ่งเขาบ่ไหลโยกโยกไปโยกมาเหยื่อเขาขยับมันก็ อาจจะแล่นออกมาสวนตึบเลยนะพี่น้องนะ เนี่ยลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ต่ออีกเล็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะเออสำหรับการ โยกหลอกล่อนะครับหรือว่าดึงเหยื่อง่ายเหยื่อ การตกปลากดตามนิ่งก็ เขาต้องมั่นใจว่าเหยื่อเขาต้องเหนียวเนาะพี่น้องเหยื่อน่ะต้องเหนียว เวลาเขาโยกเขาจะต้องบ่หลุดออกจากดวงเบ็ดเขาหรือว่าหลุดออกก็หลุดออกเล็กน้อย หลุดออกนิดหน่อยนะพี่น้องแต่ว่าพูดถึงว่าให้มันเหลืออยู่นี่ดวงเบ็ดเขาอยู่เออเวลาเขา โยกมาปลามันก็เห็นมันก็เหยื่อเขามันขยับหรือมันลอยมาทีมันก็ สำหรับเข้าเบ็ดก็อย่าเฮ็ดเข้าเงาเด้อพี่น้องสำหรับน้ำนิ่งๆต้องเฮ็ดเข้าสั้นๆ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับจากเอ่อ ชาวนามิวสิคนะครับคนตกปลาเนาะพี่น้องเนาะ มาบอกพี่น้อง เอามื้อนี้ก็ค่ำแล้วล่ะพี่น้องเดี๋ยวก็โยกโยกโยกลองมือนี้ลองโยกโยก โยกโอ้บ่ได้ตั้งกล้องเนาะพี่น้องเนาะเออมือรุ่น มือรุ่นมีโอกาสก็สิ เอา ขาตั้งกล้องมาตั้งพี่น้องเบิ่งเต็มๆนะ เบิ่งเต็มๆถ้ามีโอกาสนะพี่น้อง ถ้าป่ามันยังบ่เบิดก่อนหรือจังไดอ่ะ นะ อันนี้ก็อยู่วังห่างนะพี่น้องห้วยหลวงลำห้วยหลวงวังห่าง เป็นแม่น้ำนะครับแม่น้ำแม่นี่ก็ไหลมาจากพุ่นละ เขื่อนห้วยหลวงอำเภอกุดจับ พุ่นละ แม่น้ำแม่นี่ก็สิไหลไปพุ่นออกโพนพิสัยพุ่นละเขื่อนโพนพิสัยพุ่นละ เออผ่าน ฝายหนึงก็ผ่านฝายสำเภา มีอีกฝายหนึงก็บ้านตะลิงสั้นแล้วก็พุ่นละ ออก โพนพิสัยเนาะพี่น้องแม่น้ำแม่นี่ เงาอยู่ ปลากระไหลอยู่ดอกพี่น้องคันเฮาหูจักเอา หูจักเอาหูจักตกในช่วงนี้ก็ปรากฏเขาก็จะกินอยู่ช่วงก่อนๆนี่ส่วนมากจะถือแต่ปลา กระแยงเนาะพี่น้อง ถือแต่ปลากระแยง นี่เขาลากเขามาลากเขามาแล้วพี่น้องลองเบิ่งถ้าเหยื่อเฮาบ่หลุดออก มันก็อาจจะตึบให้เฮานะพี่น้อง ถ้าเหยื่อเฮาบางทีเหยื่อมันก็หลุดออกเลยพี่น้องมันก็ มันก็บ่แม่นว่ามันก็บ่แม่นว่ามันสิ อยู่ตลอดเด้อ เขาเคี่ยนเหยื่อก็ได้นะพี่น้อง ลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อ อ่ะ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิกลับแล้วล่ะนี่ค่ำแล้วตึกตึกโอ้บ่โถนพี่น้องพี่น้องบ่ถึกอ่ะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพี่น้องเนาะถึงเวลากลับบ้านแล้ว เนาะเบิ่งเอาเอา ของขึ้นน้ำก่อนพี่น้อง นี่ปลาไหลปานใดมื้อนี้ มื้อนี้เอาของใหญ่มาเนี่ยมื้อนี้บ่เอาของน้อยมา เบิ่งดูพี่น้องหลายบ่ โอ้ย เบิ่งก่อนโอ้ สมมาพาควรอยู่ดอกพี่น้องเออ มันของไงเนาะเออบ่ประมาณ บ่ฮอด บ่ได้ซ้ำ ซุมือดอกมื้อนี้ก็น้อยกว่าอยู่ โอ้ยมีมือใดมือมันล่ะพี่น้องเอ้ย เออสิได้ซุมือก็เป็นไปบ่ได้ละ โอเคเนาะกลับบ้านกันแล้วพี่น้อง มื้อนี้ ก็บ่ได้หลายปานใดดอกพี่น้องก็ประมาณประมาณ ประมาณกิโลครึ่งแต่ว่าแต่ว่าตัวปลานะมีตัวใหญ่ตัวใหญ่สวรรค์ มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี้ละมื้อนี้เพราะว่า คนสิทธิ์ก็หลายมื้อนี้ ถือกลุ่มถือกลุ่มตุ่มลงหมองเดียวโอ้ย ญาติกันได้ซ้ำนี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้